สวัสดีค่ะ หลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปแนะนำนะคะ ใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะคะ หลิงก็อยากจะแนะนำช่องของหลิงนะคะ ชื่อหลิงหลิงกุสุมาตุ่นแก้วนะคะ เปิดหน้าร้านขายพืชผักสวนครัวสมุนไพรนะคะ ชื่อร้านสวนแดงจินดาในตลาดคำเที่ยงเชียงใหม่นะคะหลิงขายพวกพืชผักสวนครัวสมุนไพรไทยค่ะ เปิดมาแล้วนะคะมากกว่า 10 ปีนะคะ และตัวหลิงเองนะคะก็ได้เรียนรู้นะคะ วิชาเวชกรรมไทยนะคะเภสัชกรรมไทยนะคะ มาจากโรงเรียนพัฒนาปัญญาไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และช่องนี้นะคะเป็นช่องที่รวบรวมความรู้นะคะสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรนะคะ การนำสมุนไพรนะคะไปใช้นะคะในชีวิตประจำวันนะคะ ในการทำอาหารทำยาต่างๆค่ะ และหลิงนะคะก็บอกเล่าประสบการณ์จริงที่ใช้สมุนไพรแล้วเกิดผลจริงๆค่ะ ยังได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ และเอามารวบรวมให้เพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ได้แก้ปัญหาพวกนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาแบ่งปันสาระดีๆนะคะ ก็สามารถบอกเคล็ดลับหรือบอกสูตรนะคะ ใต้คอมเมนต์แต่ละคลิปได้เลยนะคะ สามารถเอาความรู้ของเพื่อนๆเนี่ยมาบอกเป็นวิทยาทานได้ค่ะ แล้วใครนะคะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่อง Happy Life Happy Healthy ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลิงหลิงนะคะ วันนี้หลิงก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย